ในวิดีโอนี้เราจะโชว์อาหารใน 7-Eleven ที่ healthy กินได้ไม่อ้วน แล้วต้องกินอะไรยังไงเท่าไหร่ แบ่งเป็นอาหารกินตอนรีบ ของกินจุกจิกแบบเค็ม ของกินจุกจิกแบบหวาน เครื่องดื่มให้ความสดชื่น และอาหารกินอิ่มเป็นมื้อ เราลดน้ำหนักเป็นไขมัน 7 กิโล และเพิ่มกล้ามเนื้อ 1 กิโลครั้งเดียวจบ และ maintain มา 14 ปีแล้ว มี 3 อย่างที่ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องอาหาร เพื่อที่จะลดน้ำหนักได้ในระยะยาว จำ3ข้อนี้ไว้ 1. กินโปรตีนให้พอ 2. รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ และ 3. กินอาหารที่ healthy ที่สุดแต่ยัง enjoy อยู่ เวลาเรารีบเราจะเข้าไปซื้อโปรตีน shake กินได้ไม่เกิน 2 ขวดต่อวัน นี่คือโปรตีน shake ที่มีน้ำตาล 4-6 กรัม ซึ่งเป็นปริมาณที่ยอมรับได้ ปริมาณน้ำตาลในแต่ละยี่ห้อ และในแต่ละรสจะแตกต่างกันต้องเช็คดูก่อนนะ คนเราควรจะได้โปรตีนประมาณ 20-30 กรัมต่อมื้อสำคัญมาก มีวิดีโอกินโปรตีนเท่าไหร่ ในวิดีโอหน้าเราจะลงลึกกับโปรตีน shake วันนี้เลือกมา 3 ขวดจาก 3 แบรนด์ที่เราชอบ Hooray Banana Shake มีโปรตีน 31 กรัม อันนี้ lactose free และมีโพแทสเซียมเยอะ ช่วยทำให้ไม่เป็นตะคริว กินก่อนออกกำลังกายก็จะดี แล้วมันหอมกล้วยกับนม หวานใช้ได้เราชอบมาก ไม่ได้รับการ sponsorship แต่อย่างใด เมจิช็อกโกแลต shake มีโปรตีน 28 กรัม รสชาติเหมือนกินนมช็อกโกแลตแต่หวานน้อยกว่าหน่อย อร่อยมาก เราเป็นคนที่ไม่สามารถกินนมปกติได้ ต้องกินนม lactose free ไม่งั้นท้องอืดทันที แต่เรากินเมจิ shake ได้ ถ้าเป็นเหมือนเราลองกินอันนี้ดูอาจจะสามารถย่อยได้นะ Sunshine Daily Butterscotch Shake มีโปรตีน 33 กรัม lactose free และมีโพแทสเซียมเยอะ อร่อยมาก หอมหวาน เหมือนกิน Butterscotch เป็นรสเดียวของ Sunshine Daily ที่มีน้ำตาลแค่ 6 กรัม น้ำตาล 4 กรัม เท่ากับ 1 ช้อนชา 6 กรัม คือเยอะที่สุดที่พอรับได้ เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ไม่ให้เข้าสู่วงจรน้ำตาลตก และหยุดกินไม่ได้ อธิบายไว้ในวิดีโออยากลดความอ้วนแต่กินจุกจิกทำไงดี มันหวานญี่ปุ่นกินได้ 2 ห่อต่อวัน เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน มีไฟเบอร์เยอะมาก ช่วยลดการอักเสบ ดีต่อสุขภาพหัวใจ ตา และภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญคืออร่อย อะไรก็ตามที่มีไฟเบอร์เยอะ จะชะลอการย่อยทำให้น้ำตาลในเลือดคงที่ และอยู่ท้อง ฮอร์โมนอิ่มทำงานเป็นเวลานานมากขึ้น ลดความโหยหาอยากกินอาหาร นมถั่วเหลืองไม่มีน้ำตาล จริงๆ แล้วจะเป็นนมถั่วอะไรก็ได้นะถ้าชอบ เลือกอันที่มีน้ำตาลน้อยกว่า 4-6 กรัม เรากินอันนี้เพราะว่ามันถูกมาก และมีน้ำตาลแค่ 2 กรัม พกไว้ป้องกันความหิว เวลาเราอยากกินอะไรเค็มๆ แทนที่จะกิน potato chips เรากินถั่วต่างๆ จะเป็นถั่วอะไรก็ได้ รสอะไรก็ได้ เลือกห่อเล็กคือ 30-40 กรัมเท่านั้นนะห้ามเกิน มีน้ำตาลไม่เกิน 4 กรัม และเลือก 1 ห่อต่อวัน ถั่วทุกอันมีโปรตีนและไฟเบอร์เยอะ และมีไขมันดี ช่วยเรื่องคอเลสเตอรอลและสุขภาพหัวใจ แต่ละถั่วจะมีวิตามินและแร่ธาตุที่ไม่เหมือนกัน เลือกอันที่อยากกินที่สุด แอลมอนด์ดีเป็นพิเศษช่วยลดความหิว และเหมาะกับคนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน ถั่วลันเตาวาซาบิของชอบของเรา อร่อยมาก เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบน้ำผึ้งกินได้ไม่เป็นไรมีน้ำตาลแค่ 4 กรัม จะได้อร่อยและอยากกิน จะกินเปล่าๆ หรือเอาไปใส่โยเกิร์ตหรือสลัดก็ได้ สาหร่ายอบกรอบ ดีกว่า potato chips เยอะมาก แต่อร่อยเค็มๆ คล้ายๆกัน แคลอรี่ต่ำมาก จะเอาไปโรยข้าวก็ได้นะ กินได้ 1ห่อต่อวัน ถั่วแระญี่ปุ่น อาเดมาเมะ เป็นโปรตีนมีไฟเบอร์เยอะ แคลอรี่ต่ำ ดีต่อสุขภาพมาก กินเท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีใครอ้วนเพราะกินถั่วแระ เวลาอยากกินอะไรหวานๆ แทนที่จะกินไอติมหรือช็อกโกแลต เรากินโยเกิร์ตมีให้เลือก 4 อัน ที่มีน้ำตาลไม่เกิน 4-6 กรัม กินได้ 1 ถ้วยต่อวัน โยเกิร์ตเป็นโปรตีนและมีโปรไบโอติก ดีต่อลำไส้และช่วยการย่อยอาหาร โยเกิร์ตบูลแกเรียรสธรรมชาติ เราชอบใส่ freeze dry สตรอเบอรี่มันหวานใช้ได้เลยนะ แต่เป็นความหวานจากสตรอเบอรี่กินได้ไม่เป็นไร จะใส่แอลมอนด์หรือถั่วอะไรก็ได้ อันนี้เป็นโยเกิร์ตดัชชี่ low sugar หวานแบบสตีเวีย ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่ง เราชอบใส่บลูเบอรี่ อันนี้เป็นโยเกิร์ตเมจิ Double Zero รสไรซ์เบอร์รี่ อร่อยดี มีเมจิ Double Zero รส original ด้วยนะ ลองชิมดูว่าชอบอันไหน แล้วจะใส่ผลไม้อะไรก็ได้ ถั่วอะไรก็ได้ พูดถึงผลไม้ จะกินผลไม้สดอะไรก็ได้ที่อยู่ในเซเว่น คือทุเรียนมันไม่ได้อยู่ในเซเว่น เลือกอันที่อยากกินที่สุด ไม่นับเกลือพริกไทยหรือน้ำจิ้มใดๆนะ ผลไม้มีน้ำตาลชนิดที่ดีกว่าน้ำตาลที่อยู่ในอาหารแปรรูปเยอะมาก เวลากินเข้าไปทั้งอัน ไฟเบอร์จะช่วยชะลอน้ำตาลไม่ให้พุ่งมาก ไม่เหมือนกับเวลาดื่มน้ำผลไม้เป็นกล่องๆ อันนั้นเป็นน้ำตาลล้วนๆ จำกัดที่ 1 แพ็คต่อวัน นอกจากบลูเบอรี่แอปเปิลฝรั่ง ส้มโอ แคนตาลูป และมะละกอ กินได้ไม่จำกัด แคลอรี่ต่ำมาก ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดและลดความหิว มันจะอิ่มอักก่อนที่จะอ้วนได้ ไม่มีใครอ้วนเพราะผลไม้พวกนี้ ผลไม้ส่วนใหญ่จะมีantioxidant และวิตามินซีเยอะมาก ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและทำให้ผิวดี เครื่องดื่มสดชื่น จะดื่มอะไรก็ตาม ต้องคุมให้น้ำตาลอยู่ที่ 4-6 กรัม ห้ามเกินสำคัญมาก ไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนดื่มแคลอรี่เข้าไป ซึ่งไม่มีโปรตีนหรือไฟเบอร์ที่จะชะลอน้ำตาลไม่ให้พุ่งเลยทำให้เข้าสู่วงจรน้ำตาลตก และจะโหยหาอยากกินน้ำตาลไปทั้งวัน เวลาสั่งกาแฟหรือเครื่องดื่มใด ๆ ในเซเว่นบอกว่าหวานน้อยก็ยังหวานเกินไปนะ ให้สั่งแบบไม่หวานเลย แล้วใส่น้ำตาลเอง 1 ซอง เท่ากับ 4 กรัม เขามีให้ หรือจะเลือกดื่มโปรตีน shake ที่มีคาเฟอีนแทนก็ได้ มี 3 อันที่มีน้ำตาลไม่เกิน 6 กรัมฮูเร่โปรตีน shake ลาเต้รสชาติเหมือนลาเต้ หอมหวานเข้มข้นอร่อยดี เอาไปรวมกับโควต้าโปรตีน shake กินได้ไม่เกิน 2 ขวดต่อวันฮูเร่โปรตีน shake มอคค่าอันนี้อร่อยมาก เข้มข้นมีรสโกโก้ด้วยเมจิโปรตีน shake coffee อันนี้คล้ายๆกับฮูเร่ลาเต้แต่จะหวานน้อยกว่า เพราะมันใหญ่กว่า มีน้ำตาลเท่ากัน อาหารกินอิ่มเป็นมื้อ อย่างน้อยต้องมีเนื้อสัตว์ประมาณ 100-150 กรัมต่อมื้อ หรือประมาณ 1 กำปั้นของตนเอง เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูง่ายมาก สูตรที่ 1 wrap บวกเนื้อสัตว์บวกไข่ เราชอบกินทูน่า wrap เพิ่มไก่กับไข่ จะเป็นไก่อะไรก็ได้ และจะเป็นไข่อะไรก็ได้ ไข่ต้ม ไข่ลวก ไข่ตุ๋น ใน wrap มีทูน่าน้อยมากไม่ต้องนับ ไก่ดูน้ำหนักเนื้อที่ซอง อันนี้มี 72 กรัม ไข่ 1 ฟองนับเป็นเนื้อสัตว์ 50 กรัม บวกกันเป็น 122 กรัม เราชอบน้ำจิ้มสีเขียวอันนี้มากเลย คือจิ้มอะไรก็อร่อย ถ้ารู้สึกไม่อิ่มจะเพิ่มไข่หรือไก่ก็ได้ กินได้ไม่จำกัด มันจะอิ่มอักก่อนที่จะอ้วนได้ จะกิน wrap อีกกล่องยังได้เลย มีแบบปูอัดด้วยนะ สูตรที่ 2 คือสลัดบวกเนื้อสัตว์บวกไข่ มีแซลมอนสลัด ซีซ่าสลัด สลัดปูอัด สลัดเปล่าๆ ในแซลมอนสลัดมีแซลมอนอยู่แค่ 30 กรัม ห่างไกลจากความพอ เราชอบเพิ่มทูน่าเข้าไป 1 กระป๋องเล็ก มีเนื้อทูน่าอยู่ 56 กรัม จะได้เป็นปลาเหมือนกัน เลือกที่เป็นทูน่าในน้ำแร่เท่านั้นนะ บวกไข่อีก 1 ฟอง 50 กรัม รวมกันเป็น 136 กรัม ถ้าไม่อิ่มก็เพิ่มไข่หรือทูน่าหรือไก่ก็ได้ ไม่จำกัด จะกินสลัดอีกกล่องหนึ่งก็ได้ ในซีซ่าสลัดของโปรดของเรามีไก่อยู่แค่ 30 กรัม เพิ่มไก่อันนี้ 80 กรัม กับไข่ต้มอีก 1 ฟอง รวมกันเป็น 160 กรัม ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำสลัด มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ และเรากินแค่ซองเดียวเท่านั้น ไม่เป็นไรจะได้อร่อยและอยากกิน จะได้ทำได้ในระยะยาว อันนี้อร่อยมากเลยนะ สูตรที่ 3 ข้าวเนื้อสัตว์ไข่ จะเป็นแบบซื้อข้าวแยก เลือกข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็จะดี เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ย่อยช้ากว่าข้าวขาว เลือกเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ เราชอบไก่เทริยากิ อันนี้มีเนื้อสัตว์ 80 กรัม บวกไข่ตุ๋นครับ คิดเทียบเท่ากับไข่ 1 ฟอง คือเท่ากับ 50 กรัม มันเป็นน้ำซะส่วนใหญ่ รวมเป็น 130 กรัม ถ้าไม่อิ่มเพิ่มไก่หรือไข่ก็ได้ไม่จำกัด ถ้าอยากกินข้าวแล้วกลับเป็นกล่องๆ จะเป็นอะไรก็ได้เลือกกันที่ชอบ แต่มันจะไม่เขียนว่ามีเนื้อสัตว์กี่กรัม ที่เราวัดดูส่วนใหญ่จะมีเนื้อสัตว์ประมาณ 55-75 กรัม คือยังไงก็ต้องเพิ่มไข่อย่างน้อย 1 ฟอง หรือจะวัดด้วยกำปั้นตัวเองก็ได้ ลองเทียบดูว่าเนื้อสัตว์บวกไข่เข้าไปเนี่ยมันเท่ากับกำปั้นเราได้หรือเปล่า ประมาณเอา ข้าวไก่ทอดมีเนื้อ 75 กรัม เราชอบเพิ่มไข่ลวก 2 ฟอง และเอาข้าวร้อนๆกลบมันจะได้อุ่นๆ อร่อยมาก ข้าวปลาทอดลุยสวน มีเนื้อ 58 กรัม เพิ่มไข่ตุ๋น 1 ถ้วย รวมเป็นเนื้อสัตว์ 108 กรัม ปกติเราจะกินข้าวแค่ครึ่งเดียว ที่เหลือจะเก็บไว้มื้อต่อไป และจะเพิ่มไข่จนอิ่มแทน คือเราต้องการให้สัดส่วนโปรตีนเยอะกว่าคาร์โบไฮเดรต แต่ถ้าหิวก็กินข้าวหมดก็ได้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ไม่มีการเพิ่มข้าวนะ เราไม่ทำอะไรที่เข้มงวดเกินไป เพราะเรารู้ตัวว่าเราไม่สามารถทำได้ในระยะยาว ถ้าพยายามลดน้ำหนักอยู่ แล้วหลุดอยู่ได้ ไม่ work สักที แปลว่ากำลังฝืนกินอะไรอยู่ มันต้องอร่อย และมีความสุขกับการกิน มันถึงจะ work แล้วมันคือนิสัยการกินที่ทำเป็นประจำในระยะยาว ที่เป็นตัวกำหนดว่าเราจะมีรูปร่างแบบไหน ไม่ใช่อาหารที่กินเป็นครั้งคราว หรือโปรแกรมอาหารลดความอ้วนในช่วงเวลาสั้นๆ เข้าไปดูวิดีโอเริ่มลดความอ้วนยังไง part 1มีตารางอาหารให้เป็นตัวอย่าง และถ้าอยากจะลดความอ้วนให้เร็วขึ้น ก็ทำ IF ไปด้วยก็ได้ มีวิดีโอ มีคำถามหรืออยากให้เราทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์เข้ามาได้เสมอ ขอบคุณที่ดูวิดีโอเรา บ๊ายบาย